เวลาไม่มีตังค์ไม่มีใครให้กินนะคะ
ถูกต้องเอาความจริงคุยกันนะ ไปกับอาจารย์เบียร์ไปฟรีนะไม่เก็บตังค์นะ มีคนบอกว่าไปกับอาจารย์เบียร์แล้วได้ได้ตังค์เยอะมันก็ต้อง
ไม่หนูอยากหนูอยากรู้เห็นแกมานั่งพูดให้ฟังไม่ได้หนูดูจากคลิปสั้นๆแกบอกว่าแกไปออกรายการอะไรว่ารายการดังอะไรเอาแกไปบรรยายเอาแกไปพูดแล้วก็ไม่ให้ตังค์แกสักบาทเลยอะ รายการไหนวะหนูเห็นคลิปผ่านๆอยู่ ถ้าแบบนั้นน่าเกลียดไปนะ
ผมว่าต้องรายการนี้แน่นอนเลยแต่ว่าตอบไม่ได้
เออแกบอกว่าเป็นรายการดังระดับประเทศเลยนะแต่ไม่ให้เงินกูสักบาทเลย แกพูดแกไม่ได้คงไม่ได้อยากได้ตังค์หรอกแต่พูดเรื่องว่า
บางทีมันมีค่าใช้จ่าย
การเอาเปรียบกัน
คือ
เออมันไม่ควรเอาเปรียบกันเพราะว่ารายการก็แบบมี
ประเด็นคืออย่าง มีเหรียญ
มีเขามีทุนมีอะไรก็ควรจะให้ค่าน้ำมันควรอะไรอย่างเงี้ยค่าเหนื่อยค่าอะไร
เราเราเราต้องเข้าใจอย่างนี้นะบางทีอาจารย์เบียร์ถามว่าแกมีรายได้ได้เยอะไหมได้เยอะนะแต่ว่าเรื่องของการมาบรรยายทำอะไรอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายมันสูงมากนะ เพราะอย่างเช่นบรรยายทำที่หมอเสงอ่ะไปก็ไปฟรีใช่ไหม กินก็กินฟรีบางทีก็ได้รับบริจาคจากคนนั้นคนนี้มาแต่บางทีเอาหลักๆเลยว่ามันมันต้อง support ถูกไหมล่ะ
อืม
มันต้อง support คนอื่นพอสมควรเหมือนกัน ไม่น่าจะใช่โหนกระแสพี่หนุ่มหรอก
ไม่รายการรายการหัวกระแสเขาไม่มีปฏิบัติธรรม รายการอะไรวะ ทุกคนไปสืบให้หน่อยซิว่ารายการอะไรเดี๋ยวด่าให้
ไม่กล้าพูดไม่ผมไม่ทะเลาะกับสื่อ
<laughs>
น่าจะใช่รายการนี้แหละแต่ว่าผมมองมองดูแต่ว่าไม่อยากทะเลาะกับสื่อ
ช่องน้อยสีหรือช่องมากสี
ไม่มีอยู่ในช่องสีผมว่านะ
อ้าวเหรอ
ค่าเดินทางใช่มันอย่างรถอย่างเงี้ยอาจารย์เบียร์ผมว่าเดือนหนึ่งค่าน้ำมันไม่ต่ำกว่าสามหมื่นนะ
เนาะเดินทางทุกวันนะแล้วรถไม่ใช่รถใหม่กินน้ำมันนั่นน่ะ
สาม แล้ว มันก็ต้องมีค่าน้ำมันเครื่องค่าทางด่วนค่าอะไรด้วยอย่างเงี้ย ไหนจะต้องเอาเงินไปทำตรงนั้นตรงนี้คือคือการสอนธรรมะหรือว่าการใช้คนอย่างเงี้ยก็ต้องก็ต้องใช้เงินเนาะช่วยคนอย่างเงี้ยใช้เงินหมด พี่ขอของขวัญด้วยนะครับ
สิบเจ็ดคนนะคะทุกคนเตรียมตัว แล้วอยู่คนเดียวเลยเหรอลูกทีมไปไหนหมดอ่ะ
ไปอยู่กับเมียเขาหมดแล้ว
วายตายทำงานคนเดียวเหรอ
ขอของขวัญด้วยครับของขวัญด้วยครับคนละดอก
ทุกคนขอสิบเจ็ดคนค่ะ
ไม่กินแล้วเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
หวยออกอะไรครับ
อิ่มน้ำ ทุกคนขอสิบเจ็ดคนค่ะ ทุกคนสิบเจ็ดคนค่ะสิบเจ็ดคน
ขอของขวัญด้วยนะครับ เอฟ ซี รายได้เยอะนะแต่รายแต่รายจ่ายอาจารย์เบียร์น่าจะเยอะ ผมว่าเยอะมาก
ยิงข้างหลัง
สวัสดี เอฟ ซี ด้วยครับขอของขวัญด้วยครับเร็วกว่านี้ครับพี่เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ช่วยด้วยครับ
เมื่อวานไอรินทำไมไม่ไปวะ มีคนบอกว่าให้ทิศสมปองเข้ากลุ่มซึมเศร้าอาจารย์เบียร์ไหมทุกคนคะคะแนนคูณสามค่ะ
เออได้คุยกับอาจารย์สมปองไหมอ่ะ
ยังค่ะส่วนตัวยังไม่ได้คุยกันเลย
เออไปคุยกับ
ขอคะแนนคูณสามค่ะพี่เจปเปอร์ขอบคุณค่ะ
แก ไปคุยกับแกหน่อยบางทีก็อาจจะไม่มีคนเข้าใจ
ขอของขวัญชิ้นใหญ่หน่อยค่ะขอของขวัญชิ้นใหญ่หน่อยค่ะตามพี่พัดไม่ทันแล้วค่ะ
พี่ขอของขวัญด้วยครับอุ้ยขอบคุณมากเลยครับพี่อุ้ยเร็วๆครับพี่
ขอของขวัญชิ้นใหญ่หน่อยขอบคุณค่ะ
อุ้ยขอบคุณด้วยครับขอชิ้นใหญ่ๆเลยฮะ
ของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ขอของขวัญชิ้นใหญ่ๆเลยครับ
คูณสามค่ะส่งมาเลยค่ะชิ้นใหญ่ๆค่ะพันเจ็ดสู้เขาพันเจ็ดสู้เขา
ขอของขวัญด้วยครับขอบคุณครับเร็วๆครับเร็วๆเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
พี่แจปเปอร์พี่แจปเปอร์มาเร็วรวมพลังพี่แจปเปอร์
เร็วมันคูณสามครับพี่มันคูณสามเร็ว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 คูณสามขอบคุณครับ
โอ้โหไม่ทันแล้วดู
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมเฮ้ยเร็วกว่านี้พี่เร็วเร็วเร็วจะหมดเวลาแล้วคูณสาม
อุ้ยขอบคุณค่ะ ไม่ทันไม่ทันพี่เอาอีกเอาอีกพี่ไม่ทันไม่ทัน
สาม
โอ้ยพี่ไม่ทันอ่ะพี่ช่วยหนูด้วย
ทำน้ำยาขนมจีนขนมจีน
อ๋อ พันสองสองพันเก้าแล้วว่า ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับของขวัญทุกคนเลย
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม
วันนี้เทพเทพฉันหายไปไหนหมดเนี่ย ไอรินทำอะไรอะลูก
แพรรี่บ้านใกล้เสร็จยังอ่ะ
บ้านใกล้เสร็จอะไรยังไม่ได้ยกเลย
หมดไปกี่ล้านแล้วอ่ะ
หมดไปเจ็ดล้านแล้วยังไม่ได้อะไรเลย
จะสร้างเหมือนกันเนี่ยจะสร้างแต่ว่าจะสร้างแค่สองสามล้านหลังเล็กๆพอ
ได้แค่รั้ว ต่างจังหวัดสองสามล้านก็หลังใหญ่แล้วพี่พัฒน์
อาจจะเอาหลังไม่ใหญ่เอาหลังเล็กแค่สามห้องนอนอย่างเงี้ย
กี่ชั้นน่ะชั้นเดียวอ่ะ
ชั้นเดียวพอ ผมมองว่าสร้างใหญ่ไปมันอุ้ยของขวัญขอบคุณครับอุ้ยวันนี้ได้เยอะมากเลยไอ้สร้างใหญ่ไปมันก็ไม่มีคนอยู่อ่ะ
อืมจริง
เอาแค่พ่อแม่แล้วก็น้องอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะสองสามห้อง แล้วก็ไม่ต้อง
อ๋อคุณตาคุณยายยังอยู่
ผมว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าสุดท้ายเรามาเรามาก็นานๆทีแล้วก็ญาติมาอย่างเงี้ยเรามาสร้างใหญ่ไว้มันก็ไม่มานอนหรอกเอาเงินไปจ้างให้มันนอนโรงแรมดีกว่า
ไม่นอน
ใช่ไหม
แล้วคนต่างจังหวัดไม่ต้องไปทำห้องเยอะนะเขาไม่นอนในห้อง เขาไม่นอนห้องเขานอนข้างนอก
เฮ้ยขอบคุณของขวัญด้วยฮะ
โอ้ตายแล้วคนดูฉันไม่มีใครเปย์ฉันเลยอ่ะให้ฉันแพ้พี่พัดมาสามสี่ตาแล้วเนี่ย ไงกันเนี่ย
เอฟ ซี ผมใจดี
เออเนี่ยเขามีเมียหลวงเขามีเงินกันไงช่องหนูมีแต่อีพวกเมียน้อยมาดูไม่มีตังค์ เขาไม่แต่อีพวกเมียน้อยมาดู ไม่มีตังค์
อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งตานี้ได้หมื่นหนึ่งแต้มเลย แรงนะแพรรี่เขาบอก
ก็มันมีแต่พวกเมียน้อยมาดูมันไม่มีตังค์อ่ะอันนู้นเขามีแต่พวกเมียหลวงเขามีเงิน
เมียน้อยนี่รวยวันนี้มาทำคดีเมียหลวงเมียน้อยเนี่ย เมียน้อยจ่ายเท่าไหร่วะห้าแสนนะ
ได้กี่เท่าไหร่ห้าแสนทนายได้เท่าไหร่
ค่าทนายห้าหมื่นฟ้องไปล้านหนึ่งค่าทนายห้าหมื่นมาอุดรคุ้มที่ไหนอ่ะ
ห้าหมื่นเองเหรอ ทำไมเรียกน้อยจังอ่ะ
เรียกแค่นี้มันก็ต่อ เรียกไปหกหมื่นมันต่อห้าหมื่นเนี่ยตังยังไม่ได้เลยเนี่ย
จากต่างจังหวัดนะเนาะ
ไม่บางทีอ่ะเราเราคิดว่าเรามาบ้าน อย่างอุดรอ่ะเรารับได้เพราะว่าเรามาแล้วเรามาบ้านด้วยอย่างนี้ไงก็เลยแบบราคาอะไรก็ได้อย่างเงี้ยอุดร
แต่ที่อื่นไม่ไหวมั้งห้าหมื่นได้ไหมถ้าที่อื่น
คือมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีมีเคสหนึ่งที่เชียงใหม่คดีฟ้องกันฉ้อโกงคดีอาญามันไปศาลมากกว่าคดีแพ่งเนาะ เลยเรียกไปหกหมื่น แล้วก็ให้จ่ายงวดแรกสองหมื่นอันนี้ไม่ได้บอกโฆษณาค่าทนายนะแต่เล่าให้ฟังว่ามันค่าใช้จ่ายมันแบบนี้ เออเนี่ยโดนงวดแรกไปค่าเครื่องอย่างเดียวแปดพัน
โอ้โห เหลืออะไรบ้างเนี่ย
เป็นเครื่อง สั้นของเขาอ่ะ แล้วเนี่ยจะเอากำไรที่ไหนมา จะเอากำไรที่ไหนมาก่อน
ไหววอ ทุกคนค่ะขอของขวัญหน่อยค่ะตานี้
เดี๋ยวรอก่อนนะคุณสามไหมอุดรธานีคือน้องทนาย ใช่บ้านผมอยู่อุดร
อุดรที่เที่ยวอะไรอ่ะ
เท่าไหร่เอาแหละ ขอบคุณหรอก ผมอยู่กุมภาวาปีครับ เออเรายังไม่ได้ถ่ายรูปผมแพรรี่อาจารย์เบียร์สามคนเคยถ่ายยังอ่ะ
ยังค่ะ
ที่แบบยืนอะเนาะแต่ว่าโหนกระแสเคยถ่ายสามคนไหมไม่ได้ถ่ายหรอ
ไม่ได้ถ่ายค่ะ
เออพอมานั่งดูรูปแล้วมันไม่มีขอของขวัญสิบสามดอก เอฟ ซี
ทุกคนขอสิบสามคนสิบสามคนคนละหนึ่งดอก
รู้จักทนายแก้วรู้จักครับ ทำไมอ่ะ
พี่แก้วแกน่ารักนะ
ถ้าเป็นชาย
ขอสิบสาม
ถ้าเป็นชายพัดอ่านไม่คืนนะ
อะไรนะ
ถ้าเป็นทนายพัดอ่านไม่คืนนะ
เงินน่ะเหรอ
<laughs> ไม่รู้
อ๋ออ๋อที่เขาพูดถึงกันนะนะ
ขอของขวัญด้วยครับอีกอีกสองดอกสามดอกครับเร็วๆคนอีกคนนึงครับที่ยังไม่เคยส่งเลยสามดอกครับขอบคุณมากเลยครับเร็วๆพี่เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ไม่จะไม่ทัน ขอขอขออีกสองคนครับ ที่ไม่เคยส่งเลย โอเคขอบคุณครับ
พี่วันชัยคะแนนจะคูณสามแล้วเตรียมช่วยหนูนะใครเป็นเมียน้อยอยู่ฝั่งนี้
โอเครอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงคูณสามเลยฮะเอาเลยฮะ
ส่งมาเลยค่ะพลังเมียน้อยขอพลังเมียน้อยค่ะคูณสามค่ะ
ที่นี่พลังเมียหลวงครับเร็วๆครับ เดี๋ยวแพ้เขา
คูณสามค่ะขอของขวัญชิ้นใหญ่ๆส่งมาเลยส่งมาเลยส่งมาเลยให้มันกระหน่ำไปพี่จัปเปอร์สู้
เร็วๆรอบสุดท้ายแล้วผมจะไปละเร็วๆเร็ว
ให้พี่รัฐาช่วยช่วยหนูหน่อยเร็วๆว้าย
เร็วเร็ว พี่เร็ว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 คูณสามแล้วพี่เร็ว
ดูเนี่ยเขาส่งแต่ชิ้นใหญ่อ่ะหนูอยากได้มังกรบ้างอ่ะ
จะไปแล้วเร็วๆขอบคุณครับเฮ้ยทำไมเขาใจดีจังเลยวันนี้เอ้ยขอบคุณครับ
เทพหนูไม่มีเลยไปไหนกันหมดไม่รู้อ่ะ
ขอบคุณครับเฮ้ยคูณสามไปเร็วพี่คูณสาม
ไม่มีเลย
เอารอบ รอบสุดท้ายแล้วนะผมจะไปแล้วช่ำๆเลยขอช่ำๆขอช่ำๆขอบคุณครับ
ทุกคนช่วยฉันด้วยเร็ว
อุ้ยวันนี้ได้เยอะมากเลยอ่ะ
พี่ป้าสาวไงช่วยหนูด้วยพี่บุงบุงพี่นำเพชรช่วยหนูด้วยเร็ว
อุ้ยขอบคุณครับอุ้ยขอบคุณครับ
ชิ้นใหญ่ๆสักชิ้นหนึ่งให้มันปั้งไปเลยไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับเร็ว พี่ปาวานเร็ว
ไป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 
เร็วๆขอขอขอเร็วเร็วพี่เร็วใกล้หมดเวลาแล้ว
ขอชิ้นใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆพี่ชิ้นใหญ่ๆคุณมาส่งมาเลยส่งมาเลยส่งมาเลย
เร็ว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 พี่เร็วกว่านี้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 เร็วปึ้มปึ้ม
หกวิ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 
ปึ้ม
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมาโอ้ขึ้นพันแล้วอุ้ยดีใจโอ้ยพี่วันชัยพี่วันชัยมาสู้โอ้เลิศโอ้ตายแล้วโอ้ไม่ทันโอ้ตายแล้วพี่บุ๋งบุ๋ง มามา ส่งมาเลยส่งมาเลยยังสู้ได้สู้เลย ของขวัญมาเลย <laughs> พลังสู้พลังเมียหลวงไม่ได้จบ
อ๋อวันนี้ไม่ออก เดี๋ยวตอนเย็นเอาอีกรอบนึงก็ได้นะแต่ว่าให้ เอฟ ซี ไปเติมเงินก่อน
สู้พลังเมียหลวงไม่ได้ ปกติหนูก็มีอยู่เทพสองสามคนเขาไม่เขาไม่ได้มาเขาไม่จือไม่อยู่พี่บีบีคนหนึ่งพี่อะไรคนไปไหนกันหมดไม่รู้เนี่ย ทุกคนเร็วเดี๋ยวจะไปไลฟ์ขายปลาละ
ทนายเมียหลวงสู้ๆขอบคุณครับ เมียน้อยไม่ผ่านนะแพรรี่
อะไร
แพรรี่ไปอยู่ฝั่งเมียน้อยไม่ผ่านนะแพรรี่ต้องมาอยู่ฝั่งเมียหลวง
แต่ละอยู่ฝั่งเมียน้อยมันเลิศเมียหลวงมันไม่เก๋ <laughs>
ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นทนายเมียหลวงหรือทนายอะไรเลยเพราะว่ามันมันไม่มีเพศแล้วอ่ะ
อ่ะ เอาละ บูลลี่นะ
แพรรี่โดนฟ้องสักดอกหนึ่งเนาะระวังนะ
ฟ้องทำไมอ่ะ
เอาไม่รู้เผื่อไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับใครโดนนะแพรรี่
โอ้ยไม่เคยกุ๊กกิ๊กกับใครชีวิตนี้เป็นรักเดียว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 เขาเรียกว่าเป็นคนรักเดียวผัวเดียวเมียเดียวค่ะเป็นเหมือนนกเงือก
รักใครอ่ะ
แต่ตอนนี้มันยังไม่มีไง
จริงเหรอ
ยังไม่มี
คนที่มียังไม่ใช่เหรอ
ยังยังไม่ได้ยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้ประกาศสถาปนา
อ๋อเหรอให้รอก่อนเหรอ
ยังไม่ได้สถาปนาเจ้าหลวงแห่งเมืองทิพย์
อ๋อ รอก่อนรอก่อนขอบคุณของขวัญด้วยนะครับ วันนี้ได้เยอะมากเลยขอบคุณ
พี่แพรน่ารักค่ะไม่ต้องมาชมเลย PK ก็แพ้พี่พัดเนี่ย ขายที่หน้าเขาหมด พวกหล่อนมามัวแต่ชมชั้นของขวัญก็ไม่ส่งกัน ไม่เลิศ
ขอบคุณครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมอุ้ยใจดีมากเลย กลับบ้านก่อนแพรรี่เย็นเจอกันแล้วกัน
ไปเถอะค่ะไปเถอะค่ะ
ให้ เอฟ ซี ไปเติมเงินก่อนนะ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ โอ้ยไม่ต้องมาส่งตอนนี้แล้วพี่พาราดีส่งก็แพ้เขาอะมา